นี้ก็มาเซ็น นะครับ ใบจบ สมาคมโหราศาสตร์ นะครับ วิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับนี่ก็ลายเซ็นผมนะครับก็จะมีเบื้องต้นกับ พยากรณ์ นะครับพยากรณ์ แล้วก็จะเป็นลายเซ็นนะครับก็วันนี้ก็มีลูกศิษย์ อันนี้ก็ พี่พลอย นะครับอันนี้ก็เบื้องต้น นะครับกับ
อืม
ภาคพยากรณ์ นะครับ
17
โอเคน้องวาเลนไทน์นะครับ
หืมเกดมึงก็เขียนแบบเอาถ่ายทุกอันเลย
ก็จะมี อ้าวลูกศิษย์อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของลูกศิษย์คอร์สแรกแล้วเนี่ยรุ่นหนึ่งนะเนี่ย
เออพี่ไม่ได้ท
นี่ก็ของพี่นวลนะครับ นี่ก็ภาคพยากรณ์
เอาเนี่ยถ้าสมมติถ้าเป็น6
นะครับแล้วก็
โมงเช้านะก็จบแค่นี้เลยนะ
ภาพเบื้องต้น นะครับ
แล้วเราก็มาหานวางเนี่ยนวาง
นะครับอันนี้นะครับ
ชาร์ตที่ทำให้อะค่ะถ้าไม่ถ้าเซฟออกมาไม่ถนัดก็จริงๆปริ้นออกมาแล้วก็เอามาคอยดูกับเรา
สังเกตการณ์ นะครับอันนี้อ๋ออันนี้กี่แผ่นเนี่ยแผ่นเดียวอ๋อแผ่นเดียวนะอันนี้ก็จะเป็นภาพพยากรณ์
จะได้ดูง่าย
ครับ แล้วก็น้องปาวานนะครับอันนี้ก็ภาพพยากรณ์
ลิตา
แล้วก็น้องเจรยุทธ์
เรากระจายเป็นองศาใช่ไหมเอาลิตามาบวกเอาเอบวก
นะครับอันนี้ภาพพยากรณ์กับภาคเบื้องต้น นะครับ
เอาองศาบวกเท่ากับ 1
อันนั้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับคุณช่อรัตดานะครับ นี่ก็ภาคเบื้องต้น แล้วก็ภาคพยากรณ์ นะครับโอเคเรียบร้อย นี่ก็มาที่สมาคม สอน นะครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านที่เรียนจบนะครับแต่ว่าไม่ได้ขอวุฒิใบประกาศนียบัตรก็เลยไม่ได้เซ็นให้นะครับนะ